สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เอาใจสายมูเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ช่วงแจ้งข่าวเล่าดวง วันนี้เป็นดวงประจำเดือนมิถุนายนของชาวราศีพิจิกนะจ๊ะ ราศีพิจิกจะเกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ด้านด้านการงาน เดือนนี้ชาวราศีพิจิกก็อาจจะต้องอึดอัดและต้องอดทนรอนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่างานหลายๆอย่างก็ยังไม่มีความชัดเจน บางอย่างที่รอคอยก็ยังมาไม่ถึงนะจ๊ะ ต้องอดทนรออีกนิดนึงนะจ๊ะ ส่วนด้านการเงิน ภาระรายจ่ายค่อนข้างมาก บางท่านต้องวิ่งเต้นหาเงินใช้จ่าย ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายนะจ๊ะ อย่าหวังน้ำบ่อหน้านะจ๊ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ไว้จะมาอัพดวงให้ฟังกันใหม่นะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า